ครับผมก็กราบสวัสดีทุกคนนะครับ ก็มาอยู่กันอีกแล้วนะครับผมนะ กับไบค์ชมธรรมชาตินะครับ ชัดไบเกอร์นะ จะพาทุกคนมาชมบรรยากาศธรรมชาติด้วยกันนะครับ ก็บอกเลยว่าตอนนี้ ไม่ได้พกตังมา สักบาทเลยพกมา น่าจะพกมาประมาณ30 บาท ชิวๆชิวๆชิวๆกับเสือภูเขานะครับ เดี๋ยวเราแวะกินกาแฟสด สวนมังคุดกันก่อนดีกว่า ก็ เหลือไปเห็นกาแฟสดพอดี น่าจะเข้าไปทางนี้ อ่ะบรรยากาศ ร่มรื่นเย็นสบาย นะครับผม บอกเลยว่าเส้นนี้ไม่เคยมานะฮะทั้งมอเตอร์ไซค์ หรือ รถยนต์นะครับ ไม่รู้มีหมาหรือเปล่า คิดถูกที่เอาเสือภูเขามา อันนี้ร้านกาแฟปะครับ
โยน โยนเท้า ไม่กัดครับ
กาแฟ เอสเปรสโซ่ แก้วหนึ่ง
เย็น
เย็น แล้วก็มีเคฟด้วยใช่ไหมครับ
เค้กเหลือแต่ชีทาร์ต
อ๋อ
เออเหลือแต่ อันนั้น
เอาอันนี้ชิ้นหนึ่งครับ อืม เหมือนจะเริ่มร้อน
จะกินข้าวอีกกาแฟ
กาแฟแก้วหนึ่งเท่าไหร่ครับ
55ครับ
ทั้งหมดเท่าไหร่ครับ
พี่กุ้งเค้กเท่าไหร่อ่ะ
อันนี้มีพร้อมเพย์ใช่ไหมครับ
95ครับ
พร้อมเพย์ได้
สแกนเลย
เรียบร้อยแล้วครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ไปแล้วนะครับ
จ้า ปั่นมาจากไหนคะเนี่ย
ปั่น จากน้ำเป็นครับ
อ๋อจากน้ำเป็น
ใช่ ยังไม่ได้กำลังจะไปขึ้นข้างบน
ไปเขื่อนใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ขับอยู่ที่ประมาณ เกียร์หน้า3เกียร์หลัง6ลื่นลื่นลื่น สบายสบายมาก ยิ่งขับแบบทางแบบเนี้ย โคตรแบบสบายเลย นะครับ นะเดี๋ยวเราจะย้อนกลับไปนะ ย้อนกลับไปสู่ ถนน เสือภูเขานะครับ บรรยากาศวันนี้ พากินกาแฟ บ้านสวนมังคุด โอเคเราก็ออกจากบ้านสวนมังคุดกันเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ตอนนี้อยากจะทราบว่ากี่กิโลละ แล้วเราค่อยดูตอนจบดีกว่า ตอนที่เราปั่นเสร็จแล้วชมบรรยากาศเสร็จแล้ว เค้กอีก45ใช่ไหม อีก40 95ถูกแล้วเฮส40 ไอ้ โห เกือบไม่รอด เกือบเดสมอลเล่เพราะหมาแล้ว เราไม่น่าเลย ใครทักมา ระวังปั่นๆอยู่พายุเข้า ต่อให้จะมีเนิน เสือภูเขาก็จะต้องไปให้ได้ <laughs> ตอนนี้นะครับเราอยู่ที่ หน้าวัดน้ำใสนะฮะผม ระยะจากบ้านที่เราปั่นมานะครับ ก็ตอนนี้อยู่ที่ประมาณ 5.3 กิโล นะครับผม ระยะก็ 17 นาทีนะครับ ตอนนี้ 5.3 กิโล 17 นาที สวยแล้วครับ ผมก็เดี๋ยวเราขอเปลี่ยนมุมสักครู่หนึ่งนะครับ พอดีเมื่อกี้นะครับ เกิดขัดข้องนิดหน่อยนะครับ สัญญาณแบตของกล้อง GoPro หมดนะครับ ไม่เป็นไรนะครับ ถือว่าเปลี่ยนบรรยากาศ ไปอีกรูปแบบหนึ่งนะครับ บรรยากาศ ผมเองนะครับ <laughs> ก็เดี๋ยวเราหลุดเส้นทางนี้ไปแล้วก็คิดว่าน่าจะพอดี คิดว่าน่าจะ สิ้นสุดภารกิจนี้นะครับ ภารกิจปั่นจักรยานนะครับ อุ้ย กิ่งไม้เชี่ยหลบไม่ทัน อุ้ย อุ้ย อันนี้แก้ไขเชื่อม power bank ไปก่อนนะครับ แบตเขายังไม่ทัน ไม่ได้ถอดแบตออกด้วย ขี้เกียจถอดแล้วล่นหาย เป็นเรื่องอีก แบต GoPro ยิ่งราคาแพง ปกตินะครับ เราจะปั่นเช้าๆนะครับ แต่เช้าเราตื่นไม่ทัน เราเลยมาปั่นเย็นแทน นะ ออกกำลังกายเย็นแทน นะครับ แล้ววันนี้เป็นวันหยุดด้วยนะครับ วันอาทิตย์ ถ่ายวันอาทิตย์หน้านี้ น่าจะลงเนินว่ะ พักดีกว่า เฮ้ยตรงนี้ได้ว่ะทุกคน เขาเรียกต้นอะไรวะเนี่ย เห็นปะทุกคนอาจจะไม่เห็นนะ เหมือนจะขึ้นเนินยังไงก็ไม่รู้ ผ่อนเกียร์ว่ะ ขึ้นเนินซะสูงเลย ก็สูงอยู่นะ สูงอยู่นะเราจะต้องขึ้นเนินให้เก่งให้ได้ เลยคนดู เพื่อนๆทุกคนก็เช่นกันนะสำหรับใครที่ปั่นจักรยานอยู่ ก็ ใครที่ขึ้นเนิน เก่งแล้วปั่นไวแล้วก็ สามารถคอมเมนต์ แนะนำมากันได้นะครับ เมย์ก็เพิ่งเริ่มเนาะ สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ กำลังจะปั่นเหมือนผมเอง ก็สู้ๆนะครับเป็นกำลังใจให้ ลดเกียร์แป๊บ นะครับก็เป็นกำลังใจให้สำหรับคนที่ปั่นเหมือนผมนะครับ ส่วนน้องๆพี่ๆคนไหนนะครับที่อยากจะปั่น ก็ ไป หาเสือภูเขามาลองหัดปั่นเล่นกันได้นะครับ ยังไม่ต้องเป็นเสือหมอบก็ได้ เพราะว่า อุปสรรคของการปั่นเรายังมีอีกเยอะ นะครับใช้เป็นเสือภูเขาดีกว่า ก็ทริปนี้ก็ที่สวย ก็มีที่เดียวร้านกาแฟนะครับ เนาะ เราใช้กล้องมือถือถ่ายให้ด้วย มีฉากหนึ่ง แต่ตามระยะทางที่เราปั่นมาก็ หาที่สวยค่อนข้างยากมาก สำหรับทริปนี้นะครับ และทริปหน้านะครับ เราจะพาไปออกที่ไหนอีกเดี๋ยวแป๊บนึงเป็นคลื่นก่อน และทริปหน้านะครับเราจะพาทุกคนนะครับไปออกที่ไหนอีกนะฮะก็ รอติดตามชมกันนะครับทุกคน เดี๋ยวทริปหน้านะครับ เราอาจจะพาออกทุกๆเช้า เช้ามืดเราปั๊บเราออกเลยอะไรประมาณนี้นะครับ เช้ามืดปั๊บเราออกเลย เราจะไปที่ไหน ก็รอติดตามชมกันให้ดีนะครับทุกคน ไหลเป็นว่าเล่นเลยตอนนี้